นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมโพธิสัตโต พมมะปัญโย นะโมโพธิสัตโตพมมะปัญโย นะโมโพธิสัตโตพมมะปัญโย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยัตถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยัตถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยัตถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิ ธาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิ ทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยัตถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรังอะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยัตถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรังอะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ